ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ เป็นสาขากุมภวาปีค่ะ สาขานี้ตั้งอยู่ที่ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ ติดถนนเส้นสายหลักเลยนะคะ เชื่อมต่อระหว่างตัวเมืองเก่ากับเมืองใหม่นะคะ อยู่ใต้ต้นจามจุรีใหญ่ๆนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ร้านก็เปิดบริการทุกวันนะคะ สาขานี้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ใช้เบอร์เดียวกันค่ะ ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง จะติดเบอร์เฮียนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม จะติดต่ออ่าแม่ค้าโดยตรงนะคะ จะติดต่อกับเจ๊โดยตรงค่ะ เบอร์นี้เนาะค่ะ แนะนำรถไถหน้าร้านกันหน่อยนะคะ มีรถเข้ามาใหม่อยู่สองคันค่ะ คันแรกเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เอส พี คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ แต่ว่าชั่วโมงน้อยค่ะ ร่องรอย ร่องรอยนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยมีนะคะ สภาพยังสวยๆนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หกร้อย กว่าๆนะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนตาช้างนะคะ ผานพวนตาช้าง ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ตัวโปรนะคะ ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ตัวโปรนะคะ ช่วงท้าย รอยมาร์กต่างๆอยู่ครบหมดนะคะ พวกรถนี้ยังไม่สึกหรอนะคะ ยางหน้ายางหลังค่ะ ยังเต็มๆสวยๆอยู่นะคะ คันนี้เบาะก็ยังไม่มีขาดนะคะ ร่องรอยถลอกก็นิดๆหน่อยๆค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ คันนี้เอี่ยมๆค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ใบดันเต็มๆสวยๆนะคะ คานด้านล่าง ก็ถลอกนิดเดียวนะคะ คันนี้มีจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กมค่ะ มีฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีฟรีเช็ครั่วซึมทำของเหลวให้นะคะ อย่างหลังคาก็ยังไม่มีแตกนะค่ะ สวยๆค่ะ คันนี้ ถัดมาเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เช่นเดียวกันนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าชั่วโมงการทำงานน้อยนะคะ เรือนไมล์อยู่ที่ ห้า ชั่วโมงนะคะ แจ่มๆสวยๆค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนนะคะ เจ้าของเดิมใช้แค่ตัวรถกับใบดันมานะคะ ส่วนหางเป็นหางใหม่ค่ะ ของสยามสโตล่านะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะคะ ช่วงท้ายค่ะ ก็ยังเดิมๆสวยๆนะคะ รถห้าชั่วโมงค่ะ ปีหกสี่นะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่ง สามร้อย กม.ค่ะ แล้วก็มีฟรีค่าจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีเช็ครั่วซึม เช็คของเหลวให้นะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ เป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้จดปีหกห้านะคะ จดปีหกห้า แต่ชั่วโมงใช้งานจะเยอะกว่านะคะ คันนี้จด อ่า ชั่วโมงอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันนะคะ หนึ่งพันนิดๆนะคะ คันนี้ ตัวรถใบดัน แล้วก็จะมีผานพวนใหม่ตราเพชรให้นะคะ มันไม่มี มันไม่มี เอ่อ ผานพวนมาให้นะคะ คันนี้เจ้าของเดิมไม่ได้ให้มาแม่ค้าก็เลยหยิบผานพวนใหม่ตราเพชรใส่ไปให้นะคะ ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยางหน้ายางหลังก็หน้า เจ็ดสิบห้า หลัง แปดสิบ ได้นะคะ ก็มีถลอกตามกาลเวลานะคะ รถยังไม่ทันได้ เอ่อ ขัดล้างนะคะ จะล้างแค่น้ำเปล่ามาเฉยๆนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ช่วงท้าย ประมาณนี้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนปีหกห้านะคะ สองพันยี่สิบสอง นี่ปีหกห้าเนาะ ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็น อีเซกิ นะคะ อีเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ จดทะเบียนปีหกหนึ่งค่ะ ตัวรถใบดัน แล้วก็จะมีผานพวนนะคะ เก็บสีเฉพาะพวกเปลือกภายนอกนะคะ แล้วก็สีหางค่ะ ส่วนสีตัวเคลือบข้างในนี้ไม่ได้แตะนะคะ เครื่องก็ไม่ได้ทำนะคะ ทำแค่พวกสีบังโคลน สีหาง สีคันล่างนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ หลังคาได้เป็นหลังคาเดิมไปนะคะ มีรอยปะนะคะ แล้วก็มี อ่า รอยแตก แตกแล้วก็ปะ แล้วก็จะมีผ้าใบคลุมให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ราคานี้แม่ค้าแถมฟรียางหน้าหนึ่งคู่นะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มีจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กม.ค่ะ คันนี้ลูกค้าโอนกรรมสิทธิ์เองนะคะ ทางร้านไม่ได้โอนให้นะคะ หรือลูกค้าจะโอนหรือไม่โอนก็ได้นะคะสำหรับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ เอซิกิ ปี หกหนึ่ง ค่ะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถหน้าร้านที่พร้อมขายค่ะ วันนี้วันมาฆบูชาที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รีวิวตอนอ่าบ่ายสองโมงนะคะ พวกอุปกรณ์ อุปกรณ์มือหนึ่งก็จะเป็นผานพวนใหม่ตราเพชรมีใบ ยี่สิบสี่ และใบ ยี่สิบสอง นะคะ ใบ ยี่สิบสี่ ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ใบ ยี่สิบสอง ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ริปเปอร์สี่ขานะคะ ริปเปอร์ทำรุ่นอ้อยนะคะ สี่ขาราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เข้ามาใหม่ยังไม่ทันได้ อ่าเก็บสภาพนะคะ ยังไม่แจ้งราคานะ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ในบ้านก็จะมี แอล สองแปดศูนย์แปด หนึ่งคันนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ส่วนสีไปสีตามเดิม ยางหน้ายางหลัง ยางหน้าก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ใส่เบาะใหม่เข้าไปให้ แล้วก็จะมีฟรีหลังคาใหม่ให้นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีเล่มทะเบียนให้นะคะสำหรับ แอล สองแปดศูนย์แปด ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ค่ะ มือสองของช้างก็จะมีโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะคะ มี สี่หมื่นสามพัน แล้วก็มี สี่หมื่นหกพัน นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ค่ะ ตัวขุดมันของใหม่ของ ดี ซี เค หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ ปรับได้นะคะ ใบผาน ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ยกล่องของ ดี ซี เค ใบผาน ยี่สิบสอง นิ้วโครงเมตรแปดสิบนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวตัดหญ้าลดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรยี่สิบค่ะ โรตารี่ของใหม่ของโชคชัย ซี เอ เอ็ม หนึ่งเมตรแปดสิบ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ ส่วนเมตรหกสิบ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้สำหรับสาขา อ่า กุมภวาปีค่ะ ตำบลพันดอนนะคะ แวะมาชม มาทดลองขับกันได้นะคะ ส่วนสาขาวังสามหมอ ก็มีพวก สี่ศูนย์ ดี ที มี เอส พี มี สามหก แรง มี เอ็ม สี่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ แล้วก็มี แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี มี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะสำหรับสาขาวังสามหมอค่ะ เปิดทำการทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงกว่าๆนะคะ ห้าโมงครึ่งค่ะ ติดต่อสอบถามที่สองเบอร์หลักของเราได้เลยนะคะ กับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่มีทั้งชมมีทั้งติชมนะคะ ยินดีรับฟังสำหรับทุกท่านนะคะที่ คอมเมนต์เข้ามานะคะ สาขานี้ก็จะไม่มีพื้นที่ไถทดลองนะคะ จะจะมีแค่ เป็นภาพนิ่ง <laughs> ค่ะ ก็จะมีแค่เป็นจอด รีวิวนิ่งให้นะคะ มันไม่มีพื้นที่ไถนะคะ เพราะว่าเรามาขออาศัยเขาอยู่เนาะ เราก็ไม่กล้าไปแตะต้องพื้นที่ด้านข้างเนาะค่ะ แต่ถ้าลูกค้ามาแล้วก็มี มีให้ลองลองดันลอง อ่านิดๆหน่อยๆได้อยู่ค่ะ จะไม่เหมือนสาขา ที่วังสามหมอเนาะที่เราจะทั้งไถทั้งดันทั้งอะไรได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเราเนาะค่ะ